สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมมาดู การเปลี่ยนจานเบรกนะครับก็สำหรับทางช่องรถมือสองนะฮะก็ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปซื้ออะไรให้ลูกค้าอยู่ที่กทมนะฮะถึงบ้านเมื่อคืนนี้ประมาณตีสองครับ ก็เนื่องจากจานดิสมันเป็นมันเป็นรอยนะก็กลัวลูกค้าขับขี่ไม่สบายใจก็เลยโทรถามลูกค้าว่าเปลี่ยนไหมนะครับลูกค้าบอกสั่งเปลี่ยนเลยแล้วก็เปลี่ยนเลยเป็นคู่เลยนะครับ นะครับ พร้อมจานดิสนะครับ ก็แล้วก็ลูกค้าก็ได้ให้ทางช่องเราเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยนะครับ ผมนี่นะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำเลยเป็นหม้อน้ำ อ่าเจ็ด speed นะครับ ผมสำหรับเครื่องยนต์ดูโอนะครับก็มีพัดลมด้วยอ่ามีมอเตอร์พัดลมด้วยนะฮะที่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะฮะเราจัดตามคำขอใหม่ๆเลยนะฮะดูนะฮะดูนะครับ ใหม่ๆช่างนิวเปลี่ยนเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะมอเตอร์เพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์มันใช้มานานเท่าไหร่ลูกค้าแบบว่า อยากสบายใจก็สั่งเปลี่ยนเลยนะฮะนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามนะช่องทางช่องรถมือสองนะครับแล้วก็ลูกค้าสั่งเปลี่ยนแผ่นความร้อนด้วยนะฮะใหม่ๆเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวช่างนิวกำลังจะเปลี่ยนนะครับ <coughs> ฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นคู่เลยนะฮะคู่หน้าเลยนะครับ ครับ นี่นะครับ การ จับจานดิสแล้วก็เปลี่ยนจานจานดิสก็ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะฮะ นี่นะครับเปลี่ยนให้ลูกค้า เอฟ ซี ดูนะครับ ใหม่เลยนะครับเพื่อขับขี่สบายนะฮะ สำหรับ ทางช่องรถมือสองนะครับก็ ขอบคุณนะฮะลูกค้าที่ใช้บริการนะฮะในการนะฮะ ซื้อรถนะครับผมก็ขอบคุณอย่างมากอันนี้เป็นเจ็ด speed นะครับผม ราคาก็ไม่ได้แรงนะแต่ลูกค้าสั่งเปลี่ยนเยอะนะครับ ที่สวยนะเพื่อการขับขี่เพื่อความสบายใจนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยทั่วประเทศนะครับผมก็วันนี้เราจะเดินทางนะฮะไปอุตรดิตถ์กันนะครับ ตอนนี้นิวก็กำลังทำนะฮะเปลี่ยนผ้าเบรกระบบผ้าเบรกอยู่นะครับ เป็นการอัปเดตให้พี่น้องชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมีงบก็ สั่งเปลี่ยนจากเราไปเลยก็ได้นะครับผมนะฮะ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับขี่ขับขี่ปกตินะครับผมมีเงินเราค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับความชื่นชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่ลูกค้าก็สั่งใส่จอ Android ด้วยนะครับ นะนู่นนะครับจอ Android นะฮะ เก้านิ้วนะครับ นะครับ ติดฟิล์มประหลอดนะฮะ นี่นะเห็นหน้าใสๆเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นฟิล์มประหลอดนะลาบิน่าฟิล์มตัวนี้แพงมากนะครับ ลูกค้าออกช่วยนะฮะนี่นะครับสวยๆนะฮะ แล้วรอ นะครับส่องหน้าตัวเองได้นะฟิล์มตัวนี้นะนี่นะครับ ตลอดนะครับแพงนะแพงนะครับผม ปกติเรามีฟิล์มธรรมดาแถมให้อยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าออกเงินช่วยก็เราก็จัดไปนะครับผม <coughs> นะครับ ก็ได้ครับเดี๋ยวทำไปที่นี่นะครับเพราะวันนี้ ช่างนิวก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ช่างนิวหัวดีนะฮะไม่ขับรถช่วยนอนเลยนะครับปลุกไม่ตื่นเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> นะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะขออนุญาตไว้เท่านี้นะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวผมเจอกันใหม่มาดู อ่าเป็น เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ